พวกเอิ้นอยู่ส่วนมากก็สิเป็นต้นปาล์มเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สองฝั่งทาง ทั้งสองฝั่งนี่ก็ส่วนมากปลูกปาล์มหมดเนาะจ้ะเนาะ มีจั่งซี้ล่ะจ้ะ มีแต่เป็นภูเขา ป่าปาล์ม ถ้าว่าอันที่มีคนครอบครองเนาะ เป็นพื้นที่ของส่วนบุคคลเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอิ้นพามาหาหน่อไม้ซางในป่าหน่อไม้บนเขาเด้อจ้ะ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เพิ่นเป็นหน่อไม้ซาง ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ งามงามไหมจ้ะ โอ้ หน่อไม้บนดอยเด้อจ้ะ เอิ้นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ จะเอาหน่อสูงเนาะจ้ะ บางที เพิ่นแข็ง นี่จ้ะ โอ้ย หน่อไม้นี่อันเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพิ่นแซ่บเนาะจ้ะ อันนี้หน่อสารบ้านเฮาเด้อจ้ะ มึงแน่ หลายคักเดี๋ยว เอิ้นค่อยพาพี่น้องมาตัดเนาะจ้ะ นี่แม่จ้ะ หลายคัก เพิ่นกำลังออกดอก เพราะว่าเอิ้นก็สิมาเบิ่งผักหวานเบิ่งหยังนำเพิ่นถ้าสิแก่แล้วล่ะช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้บ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเลยเด้อ เอิ้นจะพาพี่น้องเก็บอันยอดมะละหน่อยเนาะจ้ะ บักหลายนึงเพิ่นเกิด ยอดมะละขี้นก พอดีเอิ้นว่า ไปลวกเนาะจ้ะอ่อนๆนี่ <laughs> มาอัน เห็นมือเอิ้นบ่เนาะ <laughs> โอ้ย เห็นไหมจ้ะ ค่อยเอาไปล้างเอาเนาะจ้ะ กำลังพอดีงามเอิ้นว่า จ้ะแมนเมื่อละเนี่ย อันถัดไปหันเป็นปลาหน่อไม้เอิ้นที่เพิ่นสุทิมเนาะ เนี่ยอันทั้งนี้ก็เป็นปลาหน่อไม้เบิดอะจ้ะ เนี่ย แต่ว่าเอิ้นยังไม่ได้หาเนาะจ้ะ เอิ้นจะเอาผักก่อน <laughs> หิวข้าวแล้ว งามงามแม่จ้ะ เพิ่นอ่อนๆ นี่ เอาไปล้างล้างล้างแล้วก็อัน ใส่อันอ่อมเนื้อก็ได้เนาะ <laughs> ลวกก็ได้เนาะจ้ะ กับน้ำพริกเนาะ โอ้ยเนาะ อาหารแบบนี้คิดถึงป้าอยู่เยอรมันเด้เนาะ เพิ่นคือสิมักกิน ยอดมะละขี้นก แต่ก่อนตรงนี้เป็นดงหน่อไม้ที่เอิ้นหาเด้อจ้ะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นตัดถิ่มแล้วเพิ่นสิอันเฮ็ดบ้านกันเนาะจ้ะ มันเป็นในเมืองเนาะ เมืองเดสลู อีกเมืองหนึ่งแต่ว่าบ่ไกลกันหรอกจ้ะ เอิ้นเอารถมา 20 นาทีถึง แม่นเบิดละ เพิ่นสุป่าหน่อไม้เอิ้นถิ่มนี่ <laughs> บ่ได้หน่อไม้ก็เลยพาเก็บผักมะละกลับเนาะจ้าเนาะ เอิ้นมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้า นี่จ้ะ อันนี้ยอดมะละเนาะ ที่เอิ้นพาเก็บนะคะ อันนี้หน่อไม้อัน ไม้หยังก็ <laughs> หน่อไม้ซาง เอิ้นอันตัดมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ เพิ่นแซ่บเด้ หน่อไม้อันนี้ นี่จ้ะ เอิ้นบ่ได้เอาหน่อสั้น เพิ่นตัดยาก เลือกเอาแต่หน่อยาวเนาะ หน่อสั้นตัดมาบ่กี่หน่อดอกจ้ะ ถ้าจั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ